ไปเที่ยวป่ะปะ อ๋อ
Sorry ass D J.
ไม่ต้องมาสวัสดีเลย ไม่ต้องไปฟ้องคนอื่นเขาเลย คิดว่าจะฟ้อง เอฟ ซี ใช่ไหมเนี่ย บ่นอะไรเนี่ยจัสติน ตาก็จะไม่ไหวแล้วนะยังพูดไม่หยุดเลย นอนไหม นอนไหมจัสติน เงียบๆไปเลยจัสตินน่ะ เสียงดังมากเลยคนอื่นเขาจะดูทีวีกันอ่ะ บอกป๊าป๊าแม่อะไรแม่บอกให้ป๊าป๊าเบาเสียงแล้ว มีแต่จัสตินนั่นแหละเสียงดัง เอาแต่ไทเกอร์ไปเนี่ยไทเกอร์เงียบไม่พูดไม่จาเห็นไหมนะน้องน่ารักเหมือนจัสตินจัสตินพูดมาก ทำไมอ่ะ ก็โอเคอยู่ ลูกยูพูดอะไรวะทีละ พูดอะไรอ่ะแม่แปลไม่ทัน ไปเที่ยวไงวันพรุ่งนี้ แต่ไม่เอาจัสตินไปด้วยนะจัสตินดื้อ
ต้องนอนเร็วนะลูก
ฮะ อ๋อที่จัสตินพูดก็มีเหตุผลนะลูก ไปเที่ยวป่ะปะ พูดมากไปอะไรล่ะจัสตินนั่นแหละพูดมากอ่ะแม่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย มีแต่หนูก็เป็นติ๊ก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 อยู่อย่างเงี้ย อ๋อ
พูดเหมือนแม่เลย
สู้ชีวิตมาก พูดอะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่ทันเด้อ ไอก็แปลไม่ทันเหมือนกันที่รัก เหมือนที่ไอพูดคลิปก่อนนั้นเลยปะ มันจำมาที่รัก
Oh, no, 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 no. <laughs>
มันจำมาแป๊บเดียวมันจำได้แล้วอ่ะ
ไม่สอนบ้าบ้าบอกที่รักอยู่ไม่สอนบ้าบ้าบอกสิ
เกินไป สอนบ้าบ้าบอๆอะไรนี่ไม่บ้าบ้าบ้าบอๆนะเนี่ย
อะไรเนี่ยซ้อนอะไรอ่ะ
เอา ทีนี้ไม่ใช่แค่แม่จะสู้ชีวิตในการแปลนะ เอฟ ซี จะต้องนั่งฟังเขาก็จะฟังกันไม่รู้เรื่องจะตินพูดอะไร
เห็นไหมที่รักอันนี้อะไรซ้อนอ่ะ
จัสตินอ่ะมันเก่งมากนะคะทุกคน นุ่นพูดแค่วันเดียวมันจำได้แล้วว่านุ่นพูดอะไร ใช่ไหมพี่เกอร์เอาพี่เกอร์ก็จำได้เหมือนกันเหรอเอาพี่เกอร์ก็จำได้เหมือนกันเหรอพี่เกอร์ก็ได้ได้เหรอ อ่ะพูดสิ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่าขี้นะพี่เกอร์ ไป เออเอามาทีนี้สามคนคุยกันจะตินฟังแม่รู้เรื่องใช่ไหม มาเดี๋ยวแม่ไปนั่งนะ จะตินจำที่แม่สอนได้แล้วใช่ไหม ไปละ อ่ะเดี๋ยวจะตินพูดนะทีนี้ ไม่ ไม่เกิน แม่ไปแกล้งอะไรหนูจะติน ไม่ขอโทษอ่ะแม่ไปแกล้งอะไรจะติน
โอ้โหแม่ต้องกระโดดเหรอ
ป๊าป๊ามั่วตลอด
มัวอะไรอ่ะ
ป๊าป๊ามั่วตลอดนะป๊าป๊า
โอ้ ลูกอะไร ใคร
งูงองู เขาเยาะเย้ยอยู่อะให้ยูพูดงองูอะ ไปเที่ยวกัน
ไม่พูดหรอก เบื่อแล้ว
งองูป๊าป๊างองู
ไม่พูดหรอก
งองูป๊าป๊า
ไม่พูดหรอกอยากตูนานอยากตูนาน ขี้เกียจ
อยากดูหนัง
อยากตูนาน
อยากดูหนัง งองูใช่ไหมลูกป๊าป๊าพูดไม่ได้ งองู งองูแบบ อะไรแม่ไปแกล้งอะไรใครเนี่ย แม่ก็อยู่ของแม่ดีๆเนี่ยขอโทษแม่เลย ขอโทษตอนไหนอ่ะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เราด้วยนะครับ